สวัสดีค่ะผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะวันนี้พบกันกับเมเนตรนภา แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะวันนี้นะคะเมย์ขออนุญาตมาแบ่งปันบารมีหลวงปู่สมศรีสุจิตโตก่อนเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนติดต่อเมย์ตามที่เมย์ให้ด้านล่างเลยนะคะ ทำไมนะคะหลายท่านหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหลวงปู่สมศรีสุจิตโตท่านคือผู้ใดนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะหลวงปู่สมศรีนะคะท่านเป็นลูกศิษย์นะคะของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ และเป็นศิษย์เอกอีกองค์หนึ่งนะคะก็ว่าได้เลยนะคะเป็นศิษย์เอกอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่เดินธุดงค์ตามหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ และท่านยังเป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงปู่ศิลาด้วยนะคะหลวงปู่สมศรีนะคะ นี่แหละนะคะที่ทุกคนจะได้รู้จักหลวงปู่สมศรีนะคะหลวงปู่สมศรีท่านอยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์และที่สำคัญหลวงปู่สมศรีท่านไม่รับยศตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านบอกว่าท่านจะเดินธุดงค์นะคะท่านจะเดินตามรอยหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ หลายเหรียญหลายรุ่นนะคะของหลวงปู่สมศรีมีประสบการณ์ทุกรุ่นค่ะนี่แหละนะคะเกจิองค์นี้แหละนะคะที่ประสบการณ์รุ่นแรกฟ้าผ่าแล้วไม่ตายนะคะ ประสบการณ์จริงเลยนะคะฟ้าผ่าแล้วไม่ตายนะคะมีเคยเอาออกมาให้ชมกันอยู่ นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมีขออนุญาตมาแบ่งปันเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีนะคะ เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่5ค่ะเป็นรุ่นที่5นะคะของหลวงปู่สมศรี หลวงปู่เคยทำนายไว้นานแล้วนะคะก่อนที่เมย์จะไปสร้างอีก คนที่ดูแลหลวงปู่นะคะท่านบอกไว้ว่า หลวงปู่เคยบอกไว้ว่ารุ่นที่5นะคะจะโด่งดังคนจะตามหาในรุ่นที่5และคนจะรู้จักหลวงปู่มากขึ้นคือรุ่นที่5ตอนนั้นเมย์ยังไม่รู้เนาะว่าเมย์ เป็นผู้สร้างรุ่นที่5นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเมย์ก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ารุ่นนี้จะสร้างน้อยสร้างน้อยมากมากเลยนะคะจะสร้างเพียงแค่ 1,962 เหรียญรวมทุกรายการเลยนะคะ มาก่อนอื่นนะคะเมย์ขออนุญาตแบ่งปันนะคะรายการนี้นะคะ เป็นนะคะ ภาพนะคะเข้าในพิธีปลุกเสกนะคะเข้าในพิธีปลุกเสกทั้ง4วาระเลยเข้าในพิธีปลุกเสกทั้ง4วาระและที่สำคัญนะคะหลวงปู่เมตตาจารย์แล้วนะคะหลวงปู่เมตตาจารย์แล้วนะคะ รายการนี้นะคะรูปนะคะเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่เมตตาจารย์แล้วนะคะถ้าบูชาไปนะคะก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญนะคะร่วมทำบุญบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ รายการนี้นะคะมีให้ราคานี้เลยราคารวมค่าจัดส่งนะคะราคาโอน 1,500 บาทรวมค่าจัดส่งค่ะโอน 1,500 ค่ะโอน 1,500 นะคะปลายทาง 1,900 โอน 1,500 1,900 ไปทาง 1,900 นะคะ ถ้าใครไม่พร้อมปิดอย่าสั่งนะคะ เพราะว่าเราส่งจริงแน่นอน 1,000,000% และรายการนี้นะคะ หลวงปู่ก็เมตตาจานแล้วนะคะ รอยจานแบบบางมากนะคะ หลวงปู่ก็กดอยู่แต่ว่ารอยจานบางมาก แต่หลวงปู่ใส่คาถาเข้าไปเต็มที่นะคะ รายการนี้มีแค่2ภาพเท่านั้น รายการละ 1,500 บาทเท่ากันเลยนะคะ รายการละ 1,500 บาทเท่ากันเลยนะ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนนะคะ เข้าในพิธีทั้ง4วาระเลยนะคะ มานะคะ รายการนะคะ เสมาสมปรารถนาหลวงปู่สมศรีนะคะ ถ้าใครอยากได้รายการลุ้นนะคะ รายการลุ้นซีนเดิม ลุ้นซีนเดิมนะคะ ลุ้นซีนเดิมนะคะ มีให้ราคานี้เลยนะ ลุ้นซีนเดิม ลุ้นซีนเดิม ราคาโอน ราคาโอนนะคะ 300 โอน 300 ไปทางนะคะ 400 โอน 300 ไปทาง 400 ราคาลุ้นซีนเดิมนะ ลุ้นซีนเดิมนะคะ รายการที่3เต็มแล้ว รายการที่ 4 5 6 7 8 ยังพอมีอยู่นะ รายการที่ 4 5 6 7 8 นะคะ ยังพอมีนะคะ 3 เต็มนะคะ 2 รายการ 2 นะคะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้เนื้อเงินตอนนี้แพงมากเงินแพงแล้วก็เป็นหน้ากากทองคำแท้ด้วยนะคะ เป็นหน้ากากทองคำแท้ด้วยนะ เดี๋ยวเมย์ดูให้แป๊บนึง รายการตัวอย่างเอาไปเลี่ยมอยู่ <laughs> นะคะ มานะคะ มาเดี๋ยวให้ชมนะคะ รายการลุ้นนะคะ รายการลุ้น เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูแล้วก็เมย์จะบอกราคาเลยนะคะ ถ้ารายการไหนที่แบบเอาไว้บูชาได้ก็เอาไว้บูชา เพราะว่ารุ่นนี้สร้างน้อยมาก แล้วหลวงปู่ท่านเป็นพระที่อยู่แบบสมถะเรียบง่ายมาก ไม่รับยศไม่พอ แล้วหลวงปู่อยู่แบบสมถะเรียบง่ายบ้างมากมาก เพราะว่าหลวงปู่บอกว่าคุณงามความดีสร้างไว้คนก็จดจำนะคะ สิ่งของอย่างอื่นเอาไปไม่ได้นอกจากคุณงามความดีเท่านั้นนะคะ นี่คือบารมีธรรมของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ หลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปกราบหลวงปู่ได้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ หลวงปู่ก็ไปปราบผีปราบปอบนะคะ อยู่ที่บ้านแต้นะคะ หลวงปู่นี่คือท่านจะเก่งเรื่องทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ค้าขายนี่คือสุดยอดนะคะ รายการนี้ มีจีวรหลวงปู่มาด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ ติดจีวรหลวงปู่ไปด้วยนะในซอง รายการนี้นะคะ มีให้ดูแบบนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ ซูมเอาเพราะว่าใช้กล้องแล้วแบบมัวนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงมันปูจะสร้างแค่30เหรียญนะเนื้อทองแดงมันปูค่ะสร้างแค่30เหรียญ นะ เลข7ตัวเดียวต่อโค้ดรวย เลข7ตัวเดียวต่อโค้ดรวยนะคะเลข7ตัวเดียวต่อโค้ดรวยนะ รายการนี้มีให้ราคานี้เลยเลข7ตัวเดียวต่อโค้ดรวยนะคะ ราคานะคะราคาโอน3ค่ะให้โอน250นะคะราคาโอน250จ้ะปลายทางนะคะปลายทาง350โอน250ค่ะไปทาง350นะคะต่อโค้ดรวยแต่ละองค์ต่อโค้ดต่างกันนะคะแต่ละองค์ต่อโค้ดต่างกัน ต่อมาค่ะ เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดคอแบบเสียงแห้งมากเลยไลฟ์สดในเพจนะคะ เสียงแบบไปหมดเลยนะเมย์ว่าลงคลิปใน YouTube ดีกว่าตอนแรกเมย์ว่าจะไลฟ์ใน YouTube นะคะแต่กลัวทุกคนหลับก่อน ต่อเลยนะคะรายการนี้นะ สำหรับใครที่ถามนะคะรายการของหลวงปู่ศิลาเข้ามานะคะ หาให้ได้นะคะแต่ละรายการหาให้ได้นะ ขออนุญาตแกะ เลยสาธุปู่ให้ได้เนื้อพิเศษเลขพิเศษ แกะยากมาก โอ้เลขสวยมาก รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่68ค่ะเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงมันปูโรงยาจีวรค่ะนะคะเนื้อทองแดงมันปูโรงยาจีวรนะคะขอบแดงซุ้มลงยาขอบแดงซุ้มขาวโรงยาจีวรจะสร้างนะคะจะสร้าง 30เหรียญนะ จะสร้าง30เหรียญนะคะจะสร้าง30เหรียญนะคะรายการนี้จะสร้าง30เหรียญเท่านั้นนะคะจะสร้าง30เหรียญทุกคนเลข8นะองค์นี้เลข8ต่อโค้ดรวยเลข8ตัวเดียวนะคะโค้ดรวยตอกเลข8นะคะแล้วก็ต่อโค้ดรวยองค์นี้ราคาโอนนะคะ350ค่ะปลายทาง400โอน350นะคะไปทาง400บาทนะคะ เอาไปไว้นะคะเอาไปไว้บูชาพุทธคุณเอาไปไว้แจกญาติพี่น้องมีบอกเลยนะคะใครที่แบบว่าหมู่บ้านไหนที่แบบว่า มีสิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับเอาไปไว้ขึ้นคอเถอะค่ะเชื่อเมย์นะเพราะว่าเมื่อก่อนทางสารคามนะคะทางสารคาม ทางจังหวัดสารคาม แบบตายติดติดติดกันนะคะ จนได้ขอเหรียญจากหลวงปู่นี่แหละนะคะ ไปไว้ขึ้นคอนะคะ แต่ละคนในหมู่บ้าน เมย์ขออนุญาตเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อนนะ นี่ค่ะ วันที่มีพิธีปลุกเสกนะคะ ในเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีคือ พระนะคะ พระที่สวดนะคะ พระที่พระสวดมนต์นะ คือเมย์ไม่ได้นิมนต์มาเลย เมย์ไม่รู้เรื่องแบบพิธีเลยว่าต้องอะไรยังไงแล้ว วัดก็ตอนแรกวัดบอกว่าเอาพระ3รูปในวัดนะคะ พระ3รูปในวัด แต่ว่าด้วยความว่าบังเอิญนะ บังเอิญมากเลยณวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ พระเกจิรูปแรกนะคะ องค์แรก เมย์ก็ลืมถามชื่อท่านนะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะ อยู่ที่ สารคามนะคะ มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ด้วยนะคะ อยู่ที่สารคามนะคะ ขึ้นขันครูกับหลวงปู่นะคะ คือ3องค์แรกนี้นะคะ คือ3องค์แรกนี้นะคะ แต่2องค์หลังก็เป็นพระลูกวัดนะคะ อยู่ในวัดนั่นแหละนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ คือเมย์ไม่ได้นิมนต์มาเลย เมย์ไม่รู้เรื่องพิธีนะคะ ท่านมานะคะ ท่านมากราบหลวงปู่สมศรี แล้วก็มีงานพิธีพอดีท่านบอกนะคะ ก็เห็นงานพิธีก็เลยมากราบหลวงปู่ มาดูช่วยหลวงปู่นะคะ ท่านก็เมตตานะคะ ท่านก็เมตตานำสวด มนต์ให้นะคะ เมตตานำสวดมนต์ให้และท่านนะคะ ได้พูดตอนนั้นอยู่ในกุฏิเนาะ อยู่ในกุฏิเมย์ก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ กุฏิหลวงปู่นะคะ ที่เป็นไม้เก่าๆนะ ที่นั่งอยู่กันหลายๆคนนะคะ มีทั้งพระทั้งโยมนี่แหละ ท่านก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ท่านพูดกับ พระอาจารย์ชลัดนะคะ ท่านพูดกับพระอาจารย์ชลัด ว่าเนี่ยที่เราได้มาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม พระอาจารย์ท่านบอกแบบนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ นี่เป็นเรื่องบุญสัมพันธ์กันล้วนๆเป็นเรื่องบุญนะคะ ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันเราก็ไม่ได้มาพบไม่ได้มารู้จักกันนะคะ ท่านก็บอกแบบนี้เมย์ก็ชื่นใจขึ้นมาเลยนะในวันทำพิธีนะคะ เมย์ถึงบอกทุกคนว่าในรุ่นนี้เมย์ตั้งใจที่จะสร้างมาเพื่อนะคะ เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่และร่วมทำบุญกับหลวงปู่ร่วมสร้างวิหารกับหลวงปู่ให้สำเร็จรุ่ร่วงนะคะ ยอดเมย์ถึงบอกว่ายอดจองไม่เต็มแต่เมย์เชื่อว่าเมย์ออกมาพูดทุกวันนะคะ และทุกคนก็จะได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ นี่แหละเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่งเลยนะคะ มาต่อมานะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปแกะรุ้น เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน องค์นี้นะคะ เผื่อใครผ่านมาเห็นแล้วอยากได้ เลขสวยด้วย ตอนนี้เชื่อว่า คนยังเลือกพระต่อไปในอนาคตมีเชื่อตามคำหลวงปู่บอกเลยนะคะ ต่อไปหลวงปู่บอกว่ารุ่นนี้แหละจะหาได้ยาก เพราะว่าใครมีใครก็เก็บ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 4 เป็นเนื้อนวะพรายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้ นะคะ นวพายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้นะคะ รายการนี้สวยมากนะคะ รายการนี้สวยมาก และด้านหลังต่อโค้ดรวยเลข 9 ด้านหลังต่อโค้ดรวยนะคะ เลข 9 เลข 9 ด้วยนะคะ องค์พญานาค 7 เสียนนะคะ ต่อโค้ดรวยเลข 9 รายการนี้นะคะ เลข 9 มีให้ราคานี้เลยนะ ราคาโอน 999 บาท โอน 999 นะคะ ปลายทาง 1,300 บาท โอน 999 ค่ะ ปลายทาง 1,300 บาทนะคะ แบบดีใจมากเลยนะที่ส่งไปให้ทุกคนแล้วได้รายการพิเศษกัน เชื่อไหมเวลาเมย์แกะนี่เมย์ก็อยากลุ้นรายการพิเศษเหมือนกันแต่น้อยมากเลยนะรายการพิเศษนะคะจะได้นะ มา อุ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บรายการพิเศษ นี้หลังจาน นะคะ ด้านหลังจานนะ หลังเรียบจานมือนะคะ หลังเรียบจานมือนะคะ หลวงปู่นะคะ หลวงปู่มอบหมายให้หลวงพ่อชรัตน์นะคะ ท่านเป็นคนจานนะคะ รายการที่ 49 รายการที่ 49 นะคะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่รายการที่ 49 องค์นี้ เป็นรายการทองแดงรมดำ หลังเรียบจานมือ 48 จะสร้างแค่ 9 เหรียญ ทุกคนจะสร้างแค่ 9 เหรียญ จะสร้าง 9 เหรียญนะ รายการนี้จะสร้าง 9 เหรียญ เดี๋ยวเมย์ดูให้ว่าเลขอะไร แล้วตอกพิเศษเลข 2 ตอกพิเศษเลข 2 นะคะ หลังเรียบจานมือหลวงพ่อชรัตน์ ขันติโกเมตตาจารย์ให้นะคะ เพราะว่าหลวงปู่สมศรีท่านมอบหมายให้หลวงพ่อชรัตน์นะคะ เมตตาจารย์ ยันแต่ละยันด้านหลังเหรียญไม่เหมือนกันนะคะด้านหลังเหรียญไม่เหมือนกันนี่ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหลังเรียบจานมือนะคะ องค์นี้นะหลังเรียบจานมือตอกพิเศษด้วยนะคะตอกพิเศษด้วย ตอกพิเศษด้วยนะคะจานมือตอกพิเศษนะคะ ให้ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะราคาโอน มีแค่9องค์อะนะราคาโอน ราคาโอนนะคะ เลข2นะโอน590จ้ะโอน590ไปทาง690นะคะโอน590ไปทาง690พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะว่าเนื้อพิเศษ นะ ต่อมานะคะต่อมา เดี๋ยวแกะพร้อมทุกคนทุกท่านไปพร้อมๆกันเลยนะ อู้ มาแล้วมาแล้ว รายการนี้มีใครรอไหมคะรายการนี้มีใครรอไหมเป็นเนื้อตะปูสังขวานรค่ะนะคะเป็นเนื้อตะปูสังขวานร ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าทุกคนที่ปิดไปได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ 100% เพราะว่าเมย์บอกแล้วรุ่นนี้สร้างน้อยนะคะ ถ้าหมดก็คือได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ทุกคนและด้านหลังจานมืออีกแล้ว อะไรจะขนาดนั้นด้านหลังจานมืออีกแล้วอะไรจะขนาดนั้น และจานมือมีแค่9เหรียญนะคะ ตะปูสังขวานรหลังเรียบจานมือขออภัยตะปูสังขวานรหลังเรียบจานมือจัดสร้าง30เหรียญนะจัดสร้างมา30เหรียญ นี่ เนื้อตะปูสังขวานร ที่ทุกคนอยากได้มีแต่คนอยากได้เนื้อตะปูสังขวานรนะคะเป็นเหรียญหล่อตะปูสังขวานรนะคะ เมย์เคยให้ความหมายของตะปูสังขวานรแล้วนะคะ ในความเชื่อสมัยโบราณนะคะไม่ว่าจะทำการใดนะคะต้องมีตะปูสังขวานรนะคะและทุกวันนี้หายากแล้วนะคะหายากแล้ว นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จานแล้วเมย์ถึงบอกว่าแต่ละรอยจานด้านหลังไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน นะคะโค้ดก็ไม่เหมือนกันนะนี่ค่ะอันนี้ นี่ค่ะ นี่ เลข29จ้าเลข29ให้ราคาเท่ากันเลยราคาโอนนะคะ อามีให้ราคานี้โอน550โอน550ปลายทาง650จ้ะโอน550ไปทาง650นะคะ ต่อมาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ การกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะ นี่ เนื้อพิเศษ เนื้อพิเศษนะคะ หุ้มมาแบบนี้คือเนื้อพิเศษนะคะ หุ้มมาแบบนี้คือเนื้อพิเศษ เป็นเนื้ออะไร หุ้มมาแบบนี้เป็นเนื้ออะไร ว้าว สวยมาก สวยมาก นี่เลยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาติน เนี่ยค่ะ เนื้ออัปปาก้าซาตินนะคะ คุยพื้นราชาวดี คุยพื้นราชาวดี หน้ากากชุบทองคำนะคะ หน้ากากชุบทอง นี่ค่ะ เนื้ออัปปาก้าซาตินนะคะ หน้ากากชุบทองนะ เลข3 เลข3ตัวเดียว เลข3ตัวเดียวด้วยนะ องค์นี้เลข3ตัวเดียวนะคะ ให้ราคานี้เลยนะ เลข3ตัวเดียวนะคะ ราคาโอน ราคาโอนนะ เลข3ตัวเดียวนะ จัดสร้างทั้งหมดเดี๋ยวเมนูจำนวนการจัดสร้าง 16 จัดสร้างทั้งหมด15เหรียญนะคะ ทุกคนจัดสร้างทั้งหมด15เหรียญนะคะ ราคาโอนนะคะ550 โอน550ค่ะ ไปทาง650ถือว่าเอาไว้บูชาพุทธคุณนะคะ เอาไว้แบ่งปันกัน นะคะ โอน550ไปทาง650จ้ะ พิเศษมากนะคะ ต่อ องค์นี้เดี๋ยวมีจะเปิดราคาเลยเลข องค์นี้เป็นรายการที่4นะ เป็นรายการที่4นะคะ เป็นเนื้อทองระฆังนะคะ เนื้อทองระฆัง เนื้อเงิน เนื้อเงินชุบทอง คุยพื้น เขาบอกว่าเนื้อเงินชุบทอง คุยพื้น เงินชุบทองคุยพื้น ลงยาชาวดีนะคะ จะสร้างทั้งหมด9เหรียญนะ องค์นี้จะสร้างทั้งหมด9เหรียญนะคะ และเลข7ตัวเดียว เลข7เป็นเลขวันเกิดหลวงปู่นะ เลข7เป็นเลขวันเกิดหลวงปู่ตอกพิเศษ ตอกพิเศษ องค์นี้ราคาโอนนะคะ โอน650ค่ะ ปลายทาง750นะคะ โอน650ไปทาง750นะคะ เลข7ตัวเดียวเป็นเลขวันเกิดหลวงปู่ มา หมดหรือยัง เมย์จะให้เลข 9 แบบราคาพิเศษเลย องค์นี้นะคะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะคะ คุยพื้นลงยาแดงหน้ากากชุบทองคำค่ะหน้ากากชุบทองคำสวยมากนะคะด้านหลังเลข 9ด้านหลังเลข 9นะคะด้านหลังเลข 9เลข 9ราคานี้เลยนะคะราคาโอน ราคาโอนเลข 9 790โอน790ค่ะปลายทาง890นะคะเลข 9ตัวเดียวนะคะเลข 9ตัวเดียวนะ ฝากทุกคนนะคะร่วมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเมย์จะมาเปิดแบ่งปันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ